สวัสดีจ้ากับพี่อังคนบ้านป่านะจ๊ะมะม่วงหาวมะนาวโห่นะจ๊ะวิตามินซีสูงมากๆอันให้ชื่นใจกันไปเลยจ้า ลูกเริ่มจะแก่จัดแล้วค่ะดำๆแล้ว สวัสดีจ้ากับพี่อังคนบ้านป่านะจ๊ะวันนี้พี่อังจะชวนทำน้ำมะโหกินให้ชื่นอกชื่นใจนะจ๊ะเลยนะจ๊ะเพราะว่ามะม่วงหาวมะนาวโห่นั้นมันจะเปรี้ยวมากพี่อังก็เลยขออนุญาตเอาเป็นรสเปรี้ยวๆหวานๆนะจ๊ะ อันอย่างนี้นะคะเอาไปแช่น้ำก่อนสักประมาณ10นาทีเสร็จแล้วก็ล้างออกให้เอี่ยมนะจ๊ะแล้วก็เอามาแช่น้ำเกลืออีกประมาณสัก10นาทีนะเพราะว่ายางเขาเยอะมากๆนะคะยางเขาจะเป็นสีขาวๆนะคะแบบนี้นะคะ ล้างออกให้หมดเลยเวลาเราไปแช่น้ำเกลือพักสักประมาณ10นาทีเขาจะร่อนออกอย่างนี้เลยนะคะก็เลยจะเอามาทำมะโหกินแบบแก้ร้อนใน ช่วย หลายๆอย่างชะลอวัยด้วยนะจ๊ะ จะบีบนะจ๊ะพี่อังจะไม่ใช้ถุงมือขออนุญาตนะคะดูเหมือนจะไม่ค่อยสะอาดแต่พี่อังล้างมือแล้วนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะพี่อังจะบีบเอาน้ำแดงๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะมันจะบีบง่ายโดยที่ไม่ต้องผ่าตรงกลางนะเพราะว่า เราเลือกลูกที่ค่อนข้างงอมเลยนะคะ สุกๆเพราะว่ามันจะได้หนึ่งได้สีด้วยแล้วก็ได้รสชาติที่ไม่เปรี้ยวจนเกินไปเพราะมะโหนี่เปรี้ยวนะคะเปรี้ยวมากเลย ขยำขยำบี้บี้แล้วนะคะก็จะได้ประมาณนี้นะจ๊ะ แล้วพี่อังก็จะทยอยเติมน้ำ นี่จะ เติมน้ำ แล้วก็บีบต่อ ให้เนื้อเขาออกนะคะ แก้โรคอ่อนเพลียด้วยนะ อ่อนเพลียเมื่อยล้าบำรุงร่างกายนะจ๊ะที่สำคัญชะลอวัยด้วย ตรงนี้สำคัญมากเลย <laughs> บำรุงหัวใจ ทำให้เจริญอาหารด้วยนะจ๊ะ เราก็จะมากรองรอบที่หนึ่งนะคะ มันก็จะกรอง บางคนเขาใช้ลูกแบบ ห่ามๆนะจ๊ะ แล้วก็ไปผ่ากลางเนาะ ก็คือแบบแช่น้ำเกลือแล้วก็ไปผ่ากลางนะคะแต่พี่อังขอเป็นสีเลยเพราะว่ามะม่วงหาวมะนาวโหเนี่ยมันเปรี้ยวเปรี้ยวจริงๆค่ะเหมาะกับทำไวน์มากๆค่ะเพราะว่ามันหวานเปรี้ยวเนาะพอมันเปรี้ยวแล้วไปทำไวน์หมายถึงเราต้องใส่น้ำตาลใช่ไหมคะมันก็ จะเปรี้ยวหวานกำลังดีเลยค่ะ ก็จะได้สีประมาณนี้นะคะ โดยที่เราได้สีจากน้ำผลไม้ของเขาเอง ซึ่งมีประโยชน์เยอะมากๆเลยนะคะ ค่ะ ส่วนอันนี้พี่อังได้คั้นรอไว้นะคะ ก็คือน้ำตาลปี๊บ เขาจะใช้น้ำตาลอื่นก็ได้นะคะ ซึ่งพี่อังไม่มีอะไรเราก็ใช้อันนั้นเนาะ น้ำตาลปี๊บก็หอมเหมือนกันนะจ๊ะ เพราะว่าเราเอาใบเตยขยำไปด้วย เอาใบเตยขยำขยำจนใบเตยออกจะช้ำๆหน่อยนะคะ แล้วเราก็มาตั้งหม้อเลยนะคะ เทใส่เลย เทอันนี้ใส่ด้วยนะคะ นะคะ ตั้งไฟกลางๆเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่อังขออนุญาตชิมนิดนึง จะใส่เกลือนะคะ เพื่อไม่ให้เลี่ยนนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำตาลทรายนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ พี่อังจะไม่กินหวานจัดนะคะ ก็จะคนนะคะ ต้องคนนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้พี่อังเอาน้ำตาลใส่ไปเนาะ ถ้าไม่คนน้ำตาลมันจะไหม้ข้างล่างนะคะ คนให้น้ำตาลละลายก่อนนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ พอดีเลยค่ะ น้ำตาลจะไม่ใส่เยอะ เพราะว่าเราจะได้รสชาติของมะโหที่เปรี้ยวอมหวานนะจ๊ะ เดี๋ยวเรารอให้เขาเดือดแล้วใบเตย ถ้าเดือดแล้วใบเตยมันก็จะหอมนะจ๊ะ แล้วเราก็จะตักออกมาซ้อนกันอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ มะโหของเราก็เริ่มจะเดือดแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็จะปิดแก๊สแล้วก็ทิ้งเอาไว้ให้เขาเย็นก่อนนะจ๊ะ แล้วเรามากรอกใส่ขวดหรือว่าเติมน้ำแข็งหรืออะไรแล้วแต่นะจ๊ะ แต่ตอนนี้เราก็จะปิดแก๊สแล้วก็ให้เขาเย็นก่อนนะจ๊ะ รอให้เขาเดือดจัดๆแล้วพี่อังก็จะปิดแก๊สนะจ๊ะเลย แล้วก็หอมด้วยนะคะ หอมจากใบเตยแล้วก็น้ำตาลปี๊บนะจ๊ะ ถ้าเขามีฟองนะจ๊ะ ก็ช้อนฟองเขาออกด้วยนะจ๊ะ ช้อนให้เกลี้ยงๆเลยค่ะ ยกมากรองเลยนะจ๊ะ ทำแบบบ้านๆครัวบ้านๆเลยจ้ะครัวเปิด ทิ้งใบเตย โอเคค่ะ ก็จะได้ประมาณ แล้วเดี๋ยวเรามาชิมกันนะจ๊ะ จะเย็นเรียบร้อยแล้วพี่อังก็กรอกใส่ขวดนะจ๊ะ ก็จะเป็นขวดพลาสติกแบบนี้เอาไว้กินกันภายในครอบครัวนะจ๊ะ แต่ <laughs> มันจะเลอะไปนิดนึง เพราะว่าเอาไปแช่น้ำนิดนึงนะคะ มันให้มันเย็นเร็วที่สุด แก้อ่อนเพลีย บำรุงร่างกายด้วยจ้ะ นี่ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้เลย อันนี้พี่อังใส่น้ำแข็งไปนะจ๊ะ เดี๋ยวจะลองชิมซิว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง เพราะปกติเขาก็จะใช้ลูกดิบๆกันแบบนี้นะจ๊ะ แต่พี่อังใช้ลูกสุกเลย เพราะว่ามันเปรี้ยวเนาะ เดี๋ยวลองชิมนะจ๊ะ นี่จ้ะ สีสวยมากเลย หู อร่อยมากๆเลยค่ะ เปรี้ยวนิดๆ หวานนิดๆ แล้วก็หอมมากๆ หอมใบเตยนะจ๊ะ หอมมากๆเลยค่ะ สีสวยด้วย แล้วก็ โอ้ อร่อยมาก อร่อยมากค่ะ อร่อยมากจริงๆค่ะ มะม่วงหาวมะนาวโห่น้ำเพื่อสุขภาพกับพี่อังนะจ๊ะ บำรุงสายตาด้วยชะลอวัยด้วยนะจ๊ะ หาทำกันนะจ๊ะ เพื่อสุขภาพของเรานะจ๊ะ คลิปนี้ขอบคุณมากๆที่เข้ามาดูนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีตังค์ใช้กันยาวๆเลยจ้า สวัสดีจ้า